Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ บทความวันนี้ชื่อ Seven Things People Do That Show Disrespect No Matter What They Say เป็นบทความจากคุณวิกเตอร์มองนะครับ ก็คือว่าของ 7 อย่างที่เวลามีใครทำหรือเราทำกับใครก็ตามเนี่ยนะฮะ มันแสดงถึงความไม่เคารพกัน ไม่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมีคำอธิบายว่าอะไรก็ตาม หรือเราจะมีคำอธิบายว่าอะไรก็ตาม อันเนี้ย ถือว่าแสดงความไม่เคารพกัน อันที่หนึ่งคือ ghosting โดยไม่มี คำอธิบายนะครับ ghosting เนี่ยนะครับ ก็เป็นคำอธิบาย ของพฤติกรรมที่ หายมาหายแล้วกันนะครับ แบบไม่ตอบเขาอะนะฮะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โดยที่ไม่อธิบาย อันนี้ถือว่าเป็นการไม่เคารพซึ่งกันและกัน นะครับ หรือว่าแบบ พยายามหลีกเลี่ยงแบบหรืออยู่ดีๆก็คุยกันอยู่แล้วก็หายไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นการที่ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ย ghosting มันคือการเป็นการกระทำที่ disrespect นะครับ มันหมายถึงว่าผู้ที่ไป ghost คนอื่นเขาเนี่ยนะฮะไม่สนใจความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ มันเหมือนกับการพูดว่า เฮ้ย ความรู้สึกคุณไม่สำคัญอะนะเราไม่แม้แต่อยากจะสื่อสารกับคุณตรงๆด้วยซ้ำข้อที่2คือทำให้ผู้อื่นเสียเวลานะครับ อันนี้กรณีนี้เนี่ยเป็นแบบว่า มาช้ามาสายอะไรเงี้ยนะอันเนี้ยตรงไปตรงมานะครับ เนื่องจากเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็ เมื่อมันหายไปแล้วมันไม่มีทางเอาคืนมาได้ ดังนั้นการเคารพเวลาผู้อื่น เหมือนกับการเคารพอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ อันที่3คือ พูดแทรกคนอื่นอยู่เป็นประจำนะฮะไม่ว่าจะเป็นคำอธิบายอะไรก็ตามการพูดแทรกคนอื่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ให้เกียรติกันเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริบทไหนก็ตามเนี่ยนะครับ การพูดแทรกคนอื่นเนี่ยถือว่าต้องใช้คำว่าเป็นการ สิ่งที่หยาบคายไม่ควรทำเพราะฉะนั้น ต้องฝึกครับสำหรับใครที่เป็นเนาะในการที่จะ ระมัดระวังเรื่องนี้แล้วรอให้ฝั่งพูดจบก่อนนะครับ อีกอันนึงนะครับ เขาเรียกว่าการชมแบบ แบบไม่ชมจริงๆชมแบบ สอดไส้นะฮะภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า backhanded compliments นะฮะ คือยกตัวอย่างนะฮะ เฮ้ยคุณก็ทำอันนี้ใช้ได้นะทั้งที่คุณไม่มีประสบการณ์เลยอันนี้เป็นแบบ สอดไส้นะครับ คุณเนี่ยก็ตลกมากเลยนะสำหรับคนที่แบบ ดูแบบเป็นคนไม่พูดอะไรเงี้ยนะฮะ หรือโหคุณนี่เป็นคนที่แบบเหมือน independent มากเลยนะแบบอยู่ได้ตัวคนเดียวมิน่าล่ะถึงยังไม่มีแฟนสักทีนะฮะ อีกอันนึงคือว่า โอ้ยคุณนี่แบบ สามารถจัดการกับ เรื่องราวเลวร้ายที่แบบเกิดขึ้นกับคุณ ได้ดีกว่าที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันเลยเนาะแบบนึกว่าคุณจะแบบเละกว่านี้อะไรเงี้ยนะคือคำชมพวกนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นคำชมใช่ไหมแต่ถ้าเราไป มองลึกๆจริงๆแล้วเนี่ย มันมาจากความไม่เคารพกันในบางมุม ของอีกฝั่ง ข้อต่อมาคือ เรียกว่าเวลาใครก็ตามประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ไปลดเครดิตของการประสบความสำเร็จนั้น นะฮะ เช่น โอ้ได้ A เหรอโอ้ยแสดงว่าข้อสอบไม่ยากใช่ไหม โอ้คุณทำโปรเจกต์เสร็จเร็วมากเลยนะครับ แต่ว่าเคยมีคนทำเสร็จเร็วกว่านี้อีกนะมันจะมีคนแบบนี้จริงๆนะผมเคยเจอนะฮะ คือแบบ ชมคนอื่นไม่เป็นนะคือเขาทำอะไรดีปุ๊บต้องไปเหมือนกับ discredit เขาอะนะครับอันนี้ก็ไม่ดี นะครับ อีกอันนึงก็คือว่า ไม่ใส่ใจความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่ง สมมุติว่าเรารู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขารู้สึกไม่พอใจรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจกับคำพูดของเราเนี่ยแต่เราไม่ใส่ใจเลยถือว่าไม่เป็นการไม่ให้เกียรติกันเช่นเดียวกันเวลาเราบอกความรู้สึกของเราไปกับให้กับอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาไม่ใส่ใจไม่สนใจเลยบอกว่าคิดมาก ไอ้เซนซิทีฟเกินไปอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้ถือว่า ไม่ให้เกียรติกันนะครับ สุดท้ายฮะ คือ เล่นโทรศัพท์มือถือตอนคุยกับอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นอันที่ต้องระวังนะเพราะว่าเรา คนยุคนี้เราใช้มือถือเยอะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคุยกันโดยเฉพาะนั่งคุยกัน2คนเนี่ยแล้วอีกฝั่งหนึ่งเล่นมือถือเนี่ยมันเป็นการแสดงสัญญาณที่ชัดเจนมากๆนะฮะว่าเราไม่ให้เกียรติอีกฝั่งหนึ่งไม่สนใจเลยดีกว่าเราใช้คำนี้อีกฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ระวังเพราะว่าผมเคยพลาดทีนึงแล้วเคยมีคนบอกผมตรงๆตรงนั้นเลยเนี่ยแล้วผมแบบจริงขอโทษมันแบบคือ อย่างที่บอกไม่ว่าจะพูดอะไรก็อธิบายไม่ได้ละมันก็จริงๆอ่ะก็คือมันก็เป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติกันจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมืองซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมืองเลือกอนันดาเท่านั้นทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบให้เลือกหลากหลายดีไซน์หลายทำเลอนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง